สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับ krumarc เช่นเคย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยี ก่อนอื่นเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลย จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรามีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน 1. นักเรียนอธิบายการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยี computer และการดูแลรักษาได้ 2. นักเรียนประเมินการใช้งาน computer และสำรวจอุปกรณ์เทคโนโลยีได้ 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมในการเรียนนั่นเอง อุปกรณ์เทคโนโลยีคืออะไร เด็กๆรู้ไหมครับ ถ้าไม่รู้ไปดูกันเลย อุปกรณ์เทคโนโลยีก็อย่างเช่น โทรทัศน์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ เครื่องพิมพ์ แท็บเล็ต แฟลชไดรฟ์ วิทยุ เมาส์ เป็นต้น ทีนี้ความหมายคืออะไร ความหมายของอุปกรณ์ก็คือวัตถุอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเทคโนโลยี อย่างเช่น computer ก็เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทำงานได้หลากหลาย อย่างเช่น คิดเลข ประมวลผลข้อมูล สร้างเอกสาร นำเสนอข้อมูล วาดภาพ ชมภาพยนตร์ และค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้ 2. กล้องดิจิตอล เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้สำหรับบันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว สามารถดูได้ทันที โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือสมาร์ทโฟน เป็นอุปกรณ์ใช้ในการติดต่อสื่อสาร สะดวก พกพาง่าย สามารถถ่ายภาพ บันทึกวิดีโอ ค้นหาข้อมูลได้ วิทยุ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ให้ข้อมูลประเภทเสียง อย่างเช่น ข่าวสาร เพลง โทรทัศน์ เป็นอุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลประเภทภาพเคลื่อนไหว พร้อมกับเสียงประกอบ แท็บเล็ต เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยี คล้ายๆกับ computer ขนาดเล็ก เด็กๆสามารถใช้ในการเรียนออนไลน์ สืบค้นข้อมูล และบันทึกข้อมูลต่างๆได้ เป็นอย่างไรกันบ้างเด็กๆ เด็กๆมีความรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์หรือยัง เด็กๆอย่าลืมทบทวน และก็หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ